กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผม Crazy Korn นะฮะเราอยู่กับเกมมือถือนะครับผมเกมมือถือ RPG จากซีรีส์ดัง Symphogear XD Unlimited นะครับผมก็เซิร์ฟ Global นะ <laughs> โอเคไปดูกันว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ใคร เป็นแฟนๆซีรีส์นี้ก็คงจะรู้กันอยู่ นะครับเป็นอะไรยังไง เอาละครับผมก็เข้ามาแล้วนะนี่ก็เป็นหน้าเฟซของเกมนะครับผม นี่สาวสวยน่ารักเปลี่ยนได้ด้วยนะครับสไลด์ออกไปเลยนะครับเปลี่ยนก็คือมันจะเปลี่ยนตามจาก
さあ、私は夏にみかんは日本の文化だな。
ทีมที่เราเซตไว้นะอ่ะไปดูกันครับนี่ยังล็อกกันอยู่นะไม่เป็นไรเราปลดล็อกเอาเองแล้วกัน <laughs> ไปที่ quest ครับผมนะฮะซึ่งก็จะมี main หลักนะครับ quest หลักนะครับแล้วก็ quest อื่นๆ side quest โอ้ยเยอะแยะครับมีให้เล่นเพียบเลยนะครับไปลองเล่นกันดูนะครับไปที่ main ก่อนเลยแล้วกันครับ main quest ครับผมไป นะฮะ <coughs> นี่ครับผม ก็จะสู้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเรา มันจะบอกว่าเนี่ย unlock ก็คือ เคลียร์ main 1-5อะไรอย่างนี้ คาดว่าเราต้องเคลียร์ให้หมดนี่หรือเปล่านะครับบางอันก็ไม่ต้องหมดนะครับ หรือหมดวะ จะไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับช่างมันอ่ะไปครับผม อ่ะเปิดมาครับ select friend ก่อนเลยนะครับนี่มี พี่เอเลนมาด้วยนะครับผมมาแจมด้วยนะครับกับเกมนี้นะเดี๋ยวไปดูกัน นะครับนี่ก็เป็นทีมของเราระบบการจัดทีมนะครับผมมีเลื่อนเปลี่ยนทีมนะครับได้ทั้งหมด 4-5 เซตโอ้เยอะนี่หว่า เฮ้ยไปไกลแล้วทีนี้ แป๊บนึง โอเคนะครับการเปลี่ยนครับผมกดคลิกได้เลยครับแล้วก็เปลี่ยน เอาตัวละครอื่นๆมาใช้นะครับตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะ <laughs> นะครับเหมือนกันนะครับด้านล่างก็คือเป็นพวกคล้ายๆการ์ด status นะครับบวก status นู่นนั่นนี่นะก็ กดคลิกเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้อะไรครับผมนี่ระบบการแพ้ธาตุน่าจะใช่ ปุ๊บปั๊บปั๊บ มากไปน้อยน้อยไปมากกว่าคืออย่าง ทำเป็นลูกศรชี้ก็จบแหละนะครับก็ประมาณนี้ดูเองแล้วกันนะ นี่ status นะครับก่อนที่จะสู้นะครับนี่เรามี บวกนู่นนั่นนี่นะนะครับ ปึ๊บนี่อันนี้ก็คือ Start Boot อะไรปะเนี่ยนะครับก็เป็นพวกนั่นแหละไปดูเอาเองนะครับ Reset คือ Reset หมดนี่นะ Quest Detail ก็ประมาณนี้ นะฮะ ไปครับผม ลุย ก็จะมี เนื้อเรื่องนะครับอย่างนี้ใครชอบเนื้อเรื่องฮะก็ ดูอะไรได้เต็มที่นะครับผมนะก็จะมี ภาพน้องๆน่ารักน่ารักประมาณนี้ <laughs> นะครับ โอเคแต่ผมสายนี่ จะคลิปครับเสียเวลา นะฮะ ตามนั้น มาแล้วครับผมเว็บที่1นะครับก็เกมนี้ครับมันจะเป็นแบบแนว ยังไงเดีย real time แล้วกันเพราะมันจะตีของมันเองนะเรามีหน้าที่แค่กด skill ครับผม เซตไป ปึ๊บปั๊บหนึ่งนะ ใช้ skill อะไรก็เซตได้เลยครับได้ถึง3ครั้งด้วยกันนะครับผมหนึ่ง wave 2มาละ อะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงนี่ดูแอนิเมชัน บับเข้าให้ อะไรประมาณนี้นะครับ นะหรือขี้เกียจเล่นก็ auto skill ไปได้เลยนะครับผมประมาณนี้ เฮ้ย นี่ไง นะครับภาพออกแนวน่ารักสดใสเลยทีเดียว นะครับ ด้านบนก็มีอะไรครับมีของรางวัล ที่ได้ตอนนี้นะฮะแล้วก็ กดหยุดนู่นนี่แค่นั้นเอง หยุด นะกดหยุดก็ เนี่ยแพ้ทางแต่ส่วนใหญ่ศัตรูมันเป็นตัว I ใช่ไหม ตัว P ก็น่าจะชนะ ใช่ไหมเพราะมันว่ามันมากไปน้อยน้อยมากไปน้อยน้อยไปมาก ในของนั้นมั้ง โอ้โหดาบแห่งไฟ นี่ ยา เรียบร้อยไหมมึงเรียบร้อยครับผมอะไรประมาณนี้นะครับถ้าตัวเฟรนครับผมตรงนี้เลยไปถ้าเกิด กดไม่ได้นะถ้าเกิดตัวเราตายนะเกิดทีมเราตายก็มัน เพื่อนก็จะออกมาช่วย อะไรอย่างนั้น นะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผม ก็การเล่นง่ายๆแค่นี้เองมันไม่มี อะไร มากมายสักเท่าไหร่ นะครับ สังเกตตัวละครสองตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมแต่คนละชุดนะครับเพราะว่ามันคนละสายกัน <laughs> นะฮะประมาณนี้ครับผม ก็ได้รับของรางวัลนู่นนี่นะฮะหรืออัพอะไรกันไปนะครับผม อย่างนี้เล็กไปอะไรประมาณนี้ครับผมง่ายๆเลย นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไปดูอันอื่นๆกันบ้างแล้วกันนะอย่างรวดเร็วเลยนะอันนี้ก็จะเป็น story รอผ่านก่อนแล้วกันนะครับ quest อื่นๆนะอย่างเช่นนี่มี quest Attack on Titan เข้ามาร่วมด้วยอย่างที่บอกนะครับผมก็ จะใช้ค่านี้คนละอันกันนะ เนี่ย คนละสีกันนะเดี๋ยวไปพาไปดูข้างนอกอ่ะ ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไง นะครับก็คือจริงๆก็จะเหมือนกันนั่นแหละ นะครับแต่ว่าแค่ไปสู้กับพวก ไททันแค่นั้นเองอะไรประมาณนี้ นี่ ไปดิ นะครับมีเรื่องของ ไททันด้วยนะฮะเอาพวกน้องๆ Symphogear ไป ลุย ใน เลวี ดูกันหน่อยแล้วกัน มาครบแก๊งเลยเรื่องนี้ก็สัก ก็ทำเป็นเรื่องพิเศษละมั้ง นะครับ มาครับลุยครับผมนี่ไง
一番
ไปเจอกับพวก
これで決める。
เรียบร้อยไหมหนู โอเคครับไปเรียบร้อยก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวไปดู
翼さんとの特訓の成果が出せました。
ระบบอื่นๆของเกมกันบ้างนะครับว่าไม่ได้มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวไม่มีวะจริงๆมันต้องมีแหละ
ミッションクリアだ。
ไปครับ โอเคครับประมาณนี้ไปที่หน้าโฮมกันเลยนะครับผมก็เริ่มดูจากกันด้านล่างก่อนเลยแล้วกันครับผม นะการ์ดครับผมก็คือ จะ
新しい研究を進めているのですが、
เข้ามาจัดระบบทีมนู่นนี่อันนี้
なかなかうまくいきません。
ปาร์ตี้บิว ปิดปาร์ตี้บิดบิวเลยนั่นเอง main quest ครับผมก็ จัดทีมหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีหลายๆทีมก็ได้แล้วแต่ นะครับอะไรประมาณนี้นะ โชว์ status ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วก็ จะมี
大事なのは
ไอ้ quest ตัวเนี้ยไอ้
自分らしくあることですよ。
quest ตัวเนี้ยนะครับผมยังไม่ได้เปิดไงก็จัดทีมเหมือนกันแหละนะครับผมหรืออาจจะต้องมีหลายๆทีมหรือเปล่าไม่รู้ไปลองดูนะครับต่อมา Enchant ใช่ไหม
冷えてきましたね。
ใช่สิ <laughs> นี่ ตัวที่แกร่งที่สุดใช่ไหมครับ Enchant ครับผมก็ กดเข้าไปเลยนี่ใช้พวกนี้นี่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 นะครับไม่ได้ใช้ ปึ๊บปึ๊บ55อันนี้ไว้ก่อน ใช่ไหม ใช้ตังกันแบบ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า เต็มแล้วเหรอ โอเคไปก่อนครับ ปึ๊บโอ้เร็วเต็ม50โอเคครับผม จัดมา บอกโชว์ให้ดูครับโชว์ให้ดูกันไป
レベルアップ。
โอเคก็ประมาณนี้ครับเกมนี้เลเวลมัน
さすがだな。
up ช้าไง enchant เถอะนะครับ
調子で頼むぞ。
enchant เร็วจะได้ไวนะครับ โอเค ประมาณนี้
僕はもう寝ますけど、まだ。
เอาไว้ครับผม คาดว่าน่าจะเป็นการเพิ่มดาวไหม นี่มันมี up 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 คนนี้ไม่มีคือของไม่น่าครบนะครับใช่แล้วของไม่ครบครับผมงั้นก็เดี๋ยว enchant ให้ดู สักหนึ่งตัวละครด้วยกัน ครับเอ๊ะ หนึ่งตัวเดียวกันนี่ จัดไปครับ enchant นี่คืออะไรนะครับผม บึ้ม ไปลูก enchant การ์ด ครับ enchant อย่างเปรี้ยวไหม
もっともっと強
ไม่ใช่การเพิ่มดาวนะครับเป็นการ enchant แบบ เนี่ยบวก HP นู่นนี่ นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นะหมดตูดครับผมโอเคประมาณนี้นะ แล้วก็
遅くまでお疲れ 様です。
limit break ครับ
あまり無理しない。
limit break อันนี้คิดที่คาดเอาไว้นะฮะ ฮะเราไม่ได้ใส่ตรงนี้อ่ะเข้าปาร์ตี้อ่ะ เข้าตายแล้วใช้4ดาวเข้าปาร์ตี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวไปโชว์ ตัวนี้สักหนึ่งทีอ่ะมาดูกันครับเป็นนี่อะไรนะ limit break อ่ะ งงเลยทีเดียว เดี๋ยวลองใช้ตัวซ้ำๆกันเยอะๆดู ว่า limit break ใช่ไหมนะครับ ใช่ด้วย นี่เป็นไงนะแล้วก็ต้องการ 40,000 นะฮะอันนี้ หมดตูดแล้วครับผม เป็นการ limit เพิ่มเลเวลใช่ไหม นะเป็นการเพิ่มเลเวล นะครับก็ประมาณนี้ใช้ตัวเดียวกันนะ โอเค เดี๋ยวจัดทีมใหม่ก่อน
困ったことがあったら相談してください。
นะจัดผิดมาตั้งนานประตูเอ้ย
僕じゃ。
มี5ดาวใช้4ดาวบ้าไปเลย ไหนวะนี่ งงเลยทีเดียวเชียวละ โอเค เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเราไปดูท่ามันเนี่ย <laughs> ว่าท่าอลังการไหม ต่อมาครับ
僕はもう寝ますけど、
limit unlock อันนี้นี้น่าจะเป็นเพิ่มดาวแน่นอนในรูปเป็นรูปดาวนะครับแล้วก็ขาย
まだ起きてるんですか？
list collection นะสโตรก็ ไม่มีอะไรมากเลย ฟังก์ชันต่างๆนะก็มาดูเอาเองว่ากันมีอะไรบ้าง
大事なのは
นะจ๊ะ
自分らしくあることです。
ต่อมา Music Box ครับอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันอะไรมันมี enchant ด้วยไหม หรือว่า ใช้เพลงไหนแล้ว status เพิ่มหรือเปล่านะเดี๋ยว enchant ให้ดูก่อน ใช้ตังค์นะฮะ200ถึง4นั่นเดี๋ยวนะ Reset Player เด็กบายเนี่ย 1% นะอันนี้อะไรเนี่ย เทคนิคอ๋อมันเป็นโบนัสน่ะ โบนัสเกี่ยวกับเพลงมั้งแต่เราก็ไม่รู้ว่า เพลงมันใช้ตอนไหน อะไรยังไงเนี่ยนะฮะลองดูนี่ power เนี่ยนะครับ body intelligence นะครับก็ เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะเอาไปดูทิ้ง นะก็เพิ่มมา 1.1 นะไม่ได้เพิ่มเยอะเท่าไหร่ นะครับโอเคประมาณนี้ เพลงในด่านตอนนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> นะต่อมาครับผมก็รับของรางวัลนู่นนั่นนี่ไปนะครับรับเสร็จไม่ใช่ ทำภารกิจอะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะแต่ได้อย่างเดียวไม่มีรับอนะครับผมนะก็มารับทีละอันเสียเวลา อะไรประมาณนี้ หรือมันมีปะไม่มีดิ โอเค ต่อมาเลยกันเลยนะครับ shop นะครับก็สายเปรย์สาย
できる女の条件はどれだ
ตังเยอะนะจัดไปครับเนี่ย <laughs> นะครับมีหลายร้านค้านะนี่มีพวก
あの桜井理論の天使。
มีอะไรเนี่ย ตรงสเก็ตเยอะแยะไปหมด
できる女の条件はどれだけ。
นะเอาง่ายมาดูในละกันอันนี้นะครับ
さあ、
เราไม่ได้สายนั้นนะ
お買い物。
โอเคต่อมาครับระบบการชากินนี้ครับผมในที่
戦力の強化なら
นะครับนี่มีแจงไททันด้วยครับดู detail กันครับผม
まずはここからですね。
detail อย่างนี้ก็คือมันจะเป็นตัวละครนี้แหละพวกนี้แหละนะครับแต่ว่าเวลาโจมตีก็จะมี พวกเอเลนหรือ ใครนั่นลืมแล้วเลวี่ ชื่อเราลืมนั่นแหละนะครับมา โจมตีช่วยอะไรเงี้ย นะฮะ status unlock โอ้โห โห ไม่ต้อง unlock สิ ภาพเปลี่ยนเลยนี่ไง ภาพเปลี่ยนด้วยโคตรเฟี้ยว skill ก็ประมาณนี้นะมีบอยด้วย คอร์สมีค่าคอร์สด้วยนะเกมนี้เวลา จัดทีมลงก็อย่าลืมดูด้วยครับอ่ะมาดูกันครับผม ตัวอื่นนะฮะ ดู detail กันไปก่อน ชอบตรงที่พอ max ปุ๊บ ภาพเปลี่ยนอ่ะ ค้างทำไมลูก ให้ดูครับ เป็นไงดูด้วยดูด้วย ปึ๊บให้ดูกันแบบ น่ารักน่ารักกันไปนะครับ ไฮโลลิก็มา <laughs> นะครับ ไอ้ยะ คือตัวละครหนึ่งมันมีไอ้นี่ไงหลาย ธาตุไงอะไรเงี้ย นะฮะแล้วก็มี มี birthday กาชาอะไรก็ว่าไปดู detail นิดนึงครับผม อันนี้คาดว่าน่าจะเป็น ตัวละครกันด้วย แล้วก็การ์ดปั๊บการ์ดเสริมนะฮะ ก็มาปลด จริงๆอันนี้มาพ่นยกก็ได้มั้งอ่ะเปิดเลยแล้วกัน อันนี้อะไรวะเนี่ย Song Stone มันคืออะไรครับไปดูก่อน Song Stone อ๋อ Song Stone คืออะไร ไม่รู้ก็เหมือนกันละครับ เฟรนการชาอันนี้ก็ค่าเฟรนนะอ่ะเปิดเรื่องเลยนะผม เปิดให้ดูก่อนเลยแล้วกัน ว่าเฟรนนั่นเองครับเป็นการ ดีดที่ไม่ก็เท่เหมือนกันนะครับ ได้อะไรวะ เป็นพวกของเสริมนะไม่น่ามีอะไรเยอะแยะอ่ะมาครับ นี่กันเลยละกันนะครับผมเปิดอันไหนกันดีวะ เปิดเพชรก่อนเลยละกันมา เฮ้ยจุ๊บ ดูซิว่าจะได้พวก เอเลนหรือเปล่านะครับ โหลดนานกันเลยทีเดียวเชียว มาแล้วปึ๊บ เฮ้ยยังไงยังไง กดกันเลยครับเวลา เอามีทองกันว่ะเฮ้ยสีนี้น่าจะเป็น UR ส่วนใหญ่สกิปออครับ อ้าว5 ดาวเว้ยเฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยนี่ฮะก็
まさかの結果に
ได้มาอีกหนึ่งตัวละครนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป
驚きを禁じ得ないです。
ปรับ นะครับเพราะว่าตัวละคร แต่ละดาวแต่อะไรเนี่ย skill ไม่เหมือนกันนะ skill แบบ ต่างกันเลยอะนะฮะต้องเล่นมาครับประมาณนี้ อ่ะเปิดให้ดูกันอีกเปิดให้ดูจนหมดอ่ะ ดูที่อะไรมันจะออกไหม อีกหนึ่งครั้ง เฮ้ย มีขึ้นเกิดอะไรเกิดขึ้น มีแบบนี้เกิดขึ้นครับผมงงเหมือนกันเพิ่งเห็น เฮ้ยยังไง อย่างนี้6 ดาวต้องมาหรือเปล่า ยิง skip ก็ได้ใช่ไหม อุ้ยโหมาเยอะมาเยอะ skip ออกไปลูก อ้าวเอเลนมาเว้ยโอ้โห ไง นะครับจากที่เกิดผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ จะรอลุยต่อเนื่องเลยนะครับผมเมื่อกี้เอเลนมาแล้ว2นะครับ มา ไปอย่างไร โอ้น้อยนิด ได้พวกบัฟนะครับผม โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
きっとあなた。
อะไรบัฟไปเยอะเดี๋ยวพี่ก็เปิด อันนี้เรามีอยู่63นะฮะ ซึ่ง โอ้ตายแล้วเปิดทีละอัน ไม่มีเปิดรัวๆแล้วครับ ก็ ยาวอาจจะเปิดให้ดูสัก10แล้วกันนะ60มันก็เสียเวลาครับ ไปเปิดกันเองแล้วกันนะจ๊ะ10ทีนี้จะได้ 4-5 ดาวไหม ไปลูก เอ้ยสีสวยนะ
やったじゃないですか。
5 ดาวจุ๊บกันใครวะ
当たりですよ。
นะฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย สีไม่สดใสครับก็ กดตัว R ไป โอเคครับสี ตอกแป๊กอยู่แล้วนะ เปิดแบบ อันนี้ไหมเนี่ย
新たな力
10 อันเนี่ย
手に入れられるか。
นะครับ มันจะนานเกินไป เฮ้ย เดี๋ยว เปิดเป็นการ์ดแบบ เกมสะสมการ์ดเป็นด้วยเลยนะ อะไรประมาณนี้ นะฮะ2 ดาวก็มานะครับ
新たな力だ。
เอามาอีกสัก 5-6 อันไป
お
กดคลิกรัวไปลูก
大事にしろよ。
新しい力だ。よし。
อันสุดท้ายมาดูสิ ไปยังเอาให้ โอเคก็10กว่าอันครับก็5ดาวออกอยู่
きっと。
อันเดียวนะครับก็ลองไปเปิดดู นะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมมาเดี๋ยวผม จัดทีมกันเลยดีกว่านะครับได้
僕はもう寝ますけど、
5ดาวมาแบบ หลากหลายแล้วนะครับ
まだ起きてるんですか？
ก็เดี๋ยวจะไปดู skill นี่ตัวนี้อันนี้เห็นกันแล้วนะอ้าว3ดาวนี่ว่า อยู่ไหนวะ โอเวอร์คลอสนะครับใส่ไม่ได้ นะฮะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้มาตัวนี้ โอเวอร์คอร์สกันเลยทีเดียวนะครับแล้วคอร์สกูจะทำยังไงเนี่ย อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว พาไปดู skill ของหลายๆตัวแล้วกัน เดี๋ยวว่าเพื่ออาจจะชอบ skill ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างนี้ นะจริงๆไม่ใช่หรอกจากตัวเองนะ อันนี้เห็นแล้วอันนี้ยังอันนี้ยังอันนี้ยังใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอาตัวไหนดี นี่แล้วกันครับ อายา เอาละ เปลี่ยนพวกนี้กันหน่อย มีค่าคอร์สเหมือนกันครับผม นะฮะ ก็ต้องดูด้วยนะครับผมว่า ค่าคอร์สมันบวกอะไรเนี่ย ค่า10กว่าบวกจริงๆมันต้องดูพวกอะไรนี่ด้วยนะ ว่าใช้แล้วมันแบบ คุ้มค่ากับตัวละครตัวนั้นหรือเปล่านะครับผมก็อะไรมาเนี่ยที่ผม ใส่มั่วมาก่อนนะเน้นแบบ มีอะไรเยอะก็ใส่อะไร นะอะไรเยอะก็ใส่อย่างเงี้ย นี่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย โอเคต้องมันตรงนี้ไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่ สำคัญอยู่ที่ นี่ฮะเราจะไปดู status กันนะครับผมไม่ใช่ status สิ skill นะครับ
冷えてきましたね。
ไป เอาไปดู side quest อื่นๆเลยก็ได้ครับ SP Quest อันนี้ อ่ะ อันนี้แล้วกันครับไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ไป เพื่อน เพื่อนไปด้วยเอา ลุย ขอ skill ออกครับ
私が大登場。
ตอนนี้ มี skill ด้วยนี่ เช็ค skill ultimate มาเลยครับผม ตายไปแล้วไปยังไง อีหนู ฟังหอก ยังไงเล่านะนี่อย่างไปแล้วครับ นี่มาแล้วครับคู่เอเลนครับผม เป็นอย่างนี้ โอ้โห อะไรวะเช็ด ใส่อาวุธให้เอเลนนะ เขาดูว่าใช่ว่า แล้วก็อีกตัวนึงครับผมเป็นสายไอนะสายธรรมดา ได้เป็นตัวเดียวกันครับผมนะ แต่ skill ไม่เหมือนกันนะถ้าคนละท่า เออเป็นท่าแล้วกัน โอ้ได้ไหม แบบกลางเลยนะเป็นไงดูหมัด ถือด้วยอ่ะ อะไรอย่างนี้แล้วกัน เห็นเอเลนห้อยมาโจมตีแล้ว
調子こいてんじゃねえぞ。
อะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้บอสใช่ไหมเนี่ย จริงๆต้องใช้ตัวที่ชนะทาง ตัวดีเมื่อกี้มาสู้แล้วนะ แต่เราก็ไม่รู้จักเลย อ่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรเข้ามาดู skill เฉยๆนะเดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับหลังจาก จบตรงนี้ไปแล้วนะครับก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะมีแต่พวกรับของขวัญนะครับนี่เห็นไหม มี AP EP ครับผมคืออันนี้ไว้ลงดัน ไอแท็กของไททันนะอันนี้ลงปกติ นะอันนี้ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่รู้ นะครับคาดว่าจะเป็นพวกนี้แหละ เนี่ยแบตเตอรี่น่าใช้นี่ก็ได้ ร้านจะใช้นี่ก็ได้แต่มั่วครับไม่รู้นะมาดูเมนูครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับมีพวก friend นะฮะเวลาพวกเพื่อนกันนะครับ add ยังไงล่ะ add ยังไงล่ะ search ครับเนี่ย Search ID เพื่อนเลยนะครับเกมนี้ นะฮะแล้วก็ต่อมาครับผมก็เป็นของ ไอเทมไม่น่าจะมีอะไร ใช้ไม่ได้นี่นะครับก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็ option นะครับก็เกมนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะมีแค่ นี้ การ์ด แค่นี้ นะครับ other ต่างๆก็ไม่มีอะไรมีเคลียร์มีลิงก์กับ Google Play หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ นะครับ Repro คืออะไรนี่ Set Birthday แล้วแต่ Change Name นะฮะ เปลี่ยนได้ไหมเนี่ยนะครับเปลี่ยนไม่ได้นะไม่รู้เปลี่ยนยังไง Help เนี่ยก็มี The Movie นะครับต่างๆ Open Event Movie นะฮะ Quest Memory นะครับก็เป็น quest ที่เรา เคยเล่นนะครับมันก็จะมี เรื่องใช่ไหมใช่ นี่ให้ดูแป๊บๆแล้วกัน นี่ โอเคเข้าไปก็จะไปดูอ่านเรื่อง ย้อนหลัง นะฮะ นี่เป็นไง The Bar of the Battlefield นะครับผมคืออะไรก็ไม่รู้ ออกจบ <laughs> ดูกันเองนะครับใครแบบ อยากจะเข้ามารู้ในเรื่องก็ เล่นไปเรื่อยๆก่อนไปดูย้อนในนี้ได้ นะฮะก็นี้ฝากไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันครับผมมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะโอกาสหน้านะครับฝากกดไลค์ subscribe อะไรก็ได้แล้วแต่ถนัด ครับผมวันนี้ไปละ